สวัสดีครับครัวง่ายของน้ำโจ๊กมาอีกแล้วครับวันนี้ก็วันนี้เป็นเมนู บ้านๆที่คุ้นๆกันนะครับก็เป็นราดหน้าหมูนุ่มเส้นใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีหมักหมูกันก่อนเลยแบบง่ายๆวันนี้คุณแม่โชว์ฝีมือหมักให้เลยครับผม ครับผมไปดูเลยครับ ก็สูตรหมักหมูนุ่มนะครับสำหรับราดหน้าก็
อ้าว
หมูเนื้อหมูแล้วก็แป้งข้าวโพด
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
เดี๋ยว
หมูประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ครึ่งโล
หมูครึ่งกิโล
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม
ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ
สอง
สองโอเคซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ
อืม น้ำมันพืช
น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ
ต้นตาย
น้ำตาลทราย
ประมาณช้อนหนึ่งอ่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน
อืม ไข่
ไข่ไก่หนึ่งฟอง
คลุก
พอเรียบร้อย
หมักใส่ตู้เย็น
หมักนานแค่ไหน
หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตามสะดวกแต่ใส่ในตู้เย็น
ขั้นต่ำก็คือหนึ่งชั่วโมง ในตู้เย็น นะครับ โอเค ครับผมหลังจากเราหมักหมูเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามันจะเริ่มผัดแล้วนะครับ ก็เริ่มจากน้ำมันก่อนเลย นี่ครับ แล้วเราจะผัด อ่าแล้วเราก็จะผัดกระเทียมนะครับ ลงไปน้ำมันให้หอมก่อนนะครับก่อนที่เราจะผัดเส้น นี่นะครับกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักกระเทียมมาพักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราจะผัดเส้นนะครับ โดยใช้น้ำมันจากกระเทียมนะครับ เพื่อความหอม ตรงนี้เราใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง เพื่อให้สีเส้นสวยนะครับ เส้นไม่ต้องผัดนานนะครับ เดี๋ยวมัน เกาะกันเป็นก้อนไปเลย มันไม่อร่อย นี่นะครับ คือเราใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมครับ มันจะทำให้เราหอมเวลาผัดเส้น ก็ได้แล้ว เดี๋ยวผมพักไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปเกาะเป็นก้อนนะครับ ไม่สวย ฉะนั้นเราผัดประมาณเท่านี้ครับ นี่นะครับ ได้แล้ว เส้นประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ อาจจะใช้น้ำซุปน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ไม่ต่างกัน ก็ประมาณนี้ อีกนิดหนึ่ง เราก็เร่งไฟให้เดือดเลยนะครับ นะครับ พอน้ำเราเดือดนะครับ ผมจะใส่หมูนุ่มที่เราหมักเอาไว้ลงไปเลย คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะปรุงรสนะครับ ก็จะเป็นเต้าเจี้ยว อ่า น้ำตาลทรายนะครับ ผมจะเหยาะซีอิ๊วขาวนิดนึงเพื่อความหอม น้ำปลาครับนิดนึงนะ ให้รสชาติไทยๆหน่อยฮะ พอเดือดแล้วนะครับ หมูเราจะสุกแล้วเราก็จะใส่คะน้านะครับ ผมหั่นไว้แล้วเรียบร้อย นี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยครับว่าชอบทานก้านทานใบก็เน้นตรงนั้นเอา นี่นะครับ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ โอเคพอดีแล้ว หลังจากนั้นนะครับผมจะใส่แป้งมันละลายน้ำลงไปนะครับ อันนี้ต้องรีบคนนิดนึง จริงๆมันต้องใส่ไปคนไปนะฮะมันจะได้ข้นๆกระจายตัวมาแตกกัน ผมชอบทานแบบข้นๆเหนียวๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ชอบทานแบบน้ำใสๆเท่าไหร่ งั้นผมจะใส่ค่อนข้างเยอะหน่อย โอเคครับ เท่านี้ในส่วนของหน้ามันก็จะเสร็จสุดท้ายเราก็จะโรย นี่ครับ กระเทียมที่เราเจียวไว้ก่อนที่เราจะผัดเส้นลงไปเพิ่มความหอมนิดนึง อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยคุณแม่สอนมา เพราะมันจะช่วยให้หอมด้วยอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวผมตักใส่จานนะครับ เวลาทานเราก็จะโรยพริกไทยป่นนิดนึงนะครับ อย่างนี้อ่า เป็นอันเสร็จเสิร์ฟได้เลย ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะครับ ไม่ได้ยากเลยราดหน้าหมูนุ่มที่ขายกันตามห้างทั่วๆไป แต่ละสูตรก็อาจจะมีส่วนผสมเล็กๆน้อยๆแตกต่างกันออกไปครับแต่ สำหรับอย่างที่โจ๊กบอกนี่คือง่ายสุดแล้วเพื่อนๆสามารถทำกินได้ที่บ้านสบายเลย ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยว เมนูหน้าอาจจะเป็นเมนู อะไรง่ายๆแบบนี้อีกก็เดี๋ยวกดติดตามช่องโจ๊กนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ